อือหืออื้อหือ มีชีสยืดด้วยครับ <laughs> อืม สวัสดีครับ คลิปนี้ผมจะมากินคอร์นด็อกชีส แฮมเบอร์เกอร์แล้วก็โดนัทครับทุกคน พี่กิ๊กก็ซื้อมาไว้ให้ถ่ายคลิปครับ นี่ครับก็จะโรยด้วยซอสมะเขือเทศครับทุกคน ทำไมมันไม่เป็นเส้นๆเนาะ กินกันเลย ขอเริ่มจากตรงกลางแล้วกัน อืม อืม ข้างในก็มีชีสด้วยครับทุกคน ยังอุ่นๆอยู่นะครับผม อุ่นมาครับเมื่อกี้ อือหืออื้อหือ มีชีสยืดด้วยครับ <laughs> เคยเห็นแต่ในทีวีครับทุกคน หอมอร่อยครับ พี่กิ๊กก็ไปบุรีรัมย์นะครับเลยซื้อมาฝากครับ อืม เติมซอสลงไปอีกครับ จากกรอบๆพวกเกล็ดขนมปังข้างนอกแล้วก็ ข้างในจะนิ่มๆครับ อืมอร่อยจริงครับทุกคน นี่คืออาหารที่ผมชอบเลยนะครับ สไตล์นี้ครับ <laughs> อืม ไม่รู้ไม้ละกี่บาทนะครับ ไม้ใหญ่มากครับทุกคน อืม เคยเห็นแต่ตาม ติ๊กต็อก ครับ ที่เขาเดินกินอะไรเงี้ยตามตลาดครับ ได้กินของจริงครับ จะชวนแม่ถ่ายแม่ก็กินไม่เป็นนะครับทุกคน พ่อยิงแล้วใหญ่เลย <laughs> อืม หอมอร่อยครับ ซอสมะเขือเทศจะเปรี้ยวๆเค็มๆ แล้วก็ซอสมายองเนสจะอร่อยครับ หอมๆไม้เขาก็ไม่ใช่ไม้ลูกชิ้นนะครับ เป็นไม้ก๋วยเตี๋ยวครับ <laughs> ตะเกียบก๋วยเตี๋ยวครับทุกคน อย่ามากินแฮมเบอร์เกอร์บ้างครับ ดูครับ มีเนื้ออะไรไม่รู้ครับ แล้วก็ลูกชิ้น แล้วก็ผักครับ น้ำปังครับ อืม อืม ขอเติมซอสอีกครับ อืม เป็นคนที่ชอบกินแฮมเบอร์เกอร์นะครับทุกคน ปกติจะกินได้แค่หนึ่งชิ้นครับ แล้วก็อิ่มครับ มากินอันนี้กันต่อครับ อืม เสียงกรอบมากครับทุกคน ไม่รู้ในคลิปจะได้ยินหรือเปล่า ส่วนโดนัทก็ ปิดท้ายครับ <laughs> อืม น้ำปังเขาจะไม่แห้งมากนะครับ มันจะนิ่มๆครับ อะไรครับ ของแบบนี้ผมก็ชอบเหมือนกันนะครับทุกคน <laughs> อือ ดูชีสยืดครับ ตัวเนื้อชีสจะเหนียวนุ่มครับทุกคน กัดไปมันจะนึบๆครับ เอาแบบนี้ครับ <laughs> อืม อืม ถ้าตอนร้อนใหม่ๆเนี่ยน่าจะยืดกว่านี้ครับ แต่ตอนนี้ก็ยังอุ่นอยู่ครับทุกคน พ่อแม่ก็ตากข้าวครับ เจอฝนครับ <laughs> ตากยังไม่ทันเสร็จเลยฝนมาแล้ว ทิ้งไว้อย่างนั้นเลยครับทุกคน เมื่อคืนก็ ไปนอนเฝ้ากับพ่อครับ ตากไว้ที่โรงเรียนครับ ไปนอนเฝ้า นอนในรถกระบะครับ กระบะมัน เอนเบาะไม่ได้ครับ เป็นกระบะตอนเดียวครับ ต้องนั่งนอนอย่างนี้ครับทุกคน <laughs> เมื่อยคอมากครับ เมื่อวานฝนตกวันนี้ก็ตกอีกครับเมื่อคืน น่าจะไม่ได้เก็บง่ายๆครับ ข้าว เกือบทุกปีครับ ตากที่ไรฝนตกโดนตลอดเลย อ๋อตลอด <laughs> ต้องใส่ซอสให้มัน เยิ้มๆครับทุกคน อืม เลอะปาก ขอกินน้ำหน่อยครับ จะมากินโดนัทบ้างครับ อืม หอมช็อกโกแลตแล้วก็ถั่วที่โรยข้างบนครับ ตัวแป้งโดนัทมันจะหนึบๆครับทุกคน ฝาก็ครึ้มมาแล้ว คอนดอกชีสแล้วก็แฮมเบอร์เกอร์โดนัทก็อร่อยครับ แต่กินเยอะไม่ได้ครับ เพราะมันมีแต่ พวกขนมปังครับ มันอิ่มเร็วครับทุกคน <laughs> ถามว่าอร่อยไหมอร่อยมากครับ ก็ขอลากันไปเพียงแค่นี้ครับ สวัสดีครับ